สวัสดีค่ะ ในวีทัศน์ที่ผ่านมานักเรียนก็ได้รู้จักอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่มีการประยุกต์ใช้ความรู้ทางด้านฟิสิกส์ในการนำมาพัฒนาเครื่องถ่ายภาพเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์หรือที่เรียกว่า CT สแกนกันแล้วนะคะ ซึ่งเครื่อง CT สแกนนั้นมีการใช้คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าในช่วงของรังสี X นั่นเอง และเครื่องนี้สามารถสร้างภาพสามมิติและภาพภาคตัดขวางของอวัยวะภายในร่างกายของมนุษย์ทำให้แพทย์ใช้ผลการตรวจไปวินิจฉัยผู้เข้ารับการรักษาได้ แล้วนักเรียนทราบหรือไม่ว่ายังมีอุปกรณ์ทางการแพทย์อีกชนิดหนึ่งที่ใช้สำหรับวินิจฉัยอวัยวะภายในร่างกายได้เช่นเดียวกัน โดยรูปร่างลักษณะภายนอกจะคล้ายกับเครื่อง CT สแกนเลยค่ะ ซึ่งอุปกรณ์ที่ใช้คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่คุณครูจะกล่าวถึงก็คือ เครื่องถ่ายภาพการสั่นพ้องแม่เหล็ก หรือที่เรียกว่า MRI แล้วนักเรียนรู้ไหมคะว่า MRI ย่อมาจากอะไร และเครื่อง MRI นี้มีการทำงานอย่างไร และเครื่อง MRI นี้ใช้คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าชนิดใด ข้อดีและข้อจำกัดของเครื่อง MRI ต่างจากเครื่อง CT สแกนอย่างไร คำถามเหล่านี้นักเรียนสามารถหาคำตอบได้ในวีดิทัศน์นี้กันเลยค่ะ นอกจากนี้ในตอนท้ายของวีดิทัศน์จะมีการให้สัมภาษณ์การทำงานของคุณหมอสมาธรซึ่งทำให้นักเรียนได้เห็นตัวอย่างแนวคิดในการเลือกใช้อุปกรณ์ทางการแพทย์ที่ใช้คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าสำหรับวินิจฉัยคนไข้ค่ะ แต่ก่อนจะไปชมวีดิทัศน์กัน คุณครูขอชี้แจงจุดประสงค์ของวีดิทัศน์กันก่อนนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้ข้อที่ 1 ก็คือ เมื่อนักเรียนได้เรียนรู้เรื่องนี้จบแล้ว นักเรียนจะต้องสามารถระบุคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่ใช้ในการทำงานของเครื่องถ่ายภาพการสั่นพ้องแม่เหล็กได้ค่ะ และจุดประสงค์การเรียนรู้ข้อที่ 2 นะคะ ก็คือนักเรียนต้องสามารถอธิบายหลักการทำงานของเครื่องถ่ายภาพการสั่นพ้องแม่เหล็ก เมื่อนักเรียนทราบจุดประสงค์ในข้างต้นแล้วนะคะ ต่อไปเราจะไปเรียนรู้กันเกี่ยวกับเครื่องถ่ายภาพการสั่นพ้องแม่เหล็กกันค่ะ ใครเคยเห็นเครื่อง MRI มาก่อนบ้างคะ แล้วนักเรียนรู้ไหมคะว่าเครื่อง MRI นี้มีลักษณะอย่างไร มาดูภาพกันเลยค่ะ จากภาพหากดูผิวเผินบางคนอาจจะเข้าใจว่าเครื่องนี้เป็นเครื่อง CT สแกน เพราะจะเห็นว่ามีเตียงนอนสำหรับผู้รับการตรวจ และมีอุโมงค์สำหรับการตรวจด้วยนะคะ แต่อุปกรณ์ภายในกับหลักการทำงานเนี่ยจะต่างกันนะคะ แม้หลักการทำงานจะต่างกัน แต่เครื่อง MRI ก็สามารถสร้างภาพ3มิติ และภาพภาคตัดขวางอวัยวะภายในร่างกายได้เหมือนกันนะคะ ต่อไปเรามาดูกันนะคะว่า เครื่องถ่ายภาพการสั่นพ้องแม่เหล็ก หรือที่นิยมเรียกกันสั้นๆว่าเครื่อง MRI นั้น MRI ย่อมาจากอะไรกันค่ะ ใช่แล้วค่ะ MRI เป็นคำที่ย่อมาจาก Magnetic Resonance Imaging แล้วเครื่องนี้ใช้คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าชนิดใด ลองคิดกันดูนะคะ ใช่แล้วค่ะ เครื่อง MRI ใช้คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าในช่วงของคลื่นวิทยุ แล้วนักเรียนรู้ไหมคะว่าเครื่อง MRI ทำงานอย่างไร ถ้าอยากรู้ไปศึกษากันต่อเลยค่ะ
ก่อนที่จะไปศึกษาการทำงานของเครื่องถ่ายภาพการสั่นพ้องแม่เหล็กกันนะคะ คุณครูก็จะให้นักเรียนเนี่ยได้รู้จักส่วนประกอบหลักนะคะ ของเครื่องถ่ายภาพการสั่นพ้องแม่เหล็กกันก่อนว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ หากนักเรียนพิจารณาจากภาพนะคะ นักเรียนจะเห็นว่ารอบช่องวงกลมขนาดใหญ่ตรงบริเวณสีเหลืองค่ะ จะมีแหล่งกำเนิดสนามแม่เหล็กอยู่นะคะ และถัดเข้ามาข้างในจะมีเครื่องกำเนิดคลื่นวิทยุ และส่วนประกอบหลักอีกอันนึงนะคะ ก็คือสแกนเนอร์ ซึ่งสแกนเนอร์นี้นะคะ มีไว้สำหรับตรวจวัดคลื่นวิทยุที่ปล่อยออกมา และเมื่อนักเรียนนะคะ ทราบส่วนประกอบหลักของเครื่องถ่ายภาพการสั่นพ้องของแม่เหล็กกันแล้วนะคะ ต่อไปเราจะไปศึกษาหลักการทำงานของเครื่องถ่ายภาพการสั่นพ้องแม่เหล็กกันเลยค่ะ หลักการทำงานของเครื่องถ่ายภาพการสั่นพ้องแม่เหล็กมีหลักการทำงานดังนี้ เมื่อให้เครื่องถ่ายภาพการสั่นพ้องแม่เหล็กทำงาน แหล่งกำเนิดสนามแม่เหล็กนะคะ ก็จะสร้างสนามแม่เหล็กที่มีความเข้มสูงผ่านอวัยวะที่ต้องการตรวจวินิจฉัย ซึ่งสนามแม่เหล็กจะทำให้นิวเคลียสของไฮโดรเจนในน้ำและก็ไขมัน ซึ่งเป็นองค์ประกอบสำคัญของเซลล์ต่างๆในร่างกายให้มีการเรียงตัวในแนวของสนามแม่เหล็ก จากนั้นเครื่องกำเนิดคลื่นวิทยุก็จะส่งคลื่นวิทยุที่มีค่าความถี่ที่สั่นพ้องกับความถี่ของนิวเคลียสไฮโดรเจนไปผ่านอวัยวะที่ต้องการตรวจวินิจฉัยในช่วงระยะเวลาสั้นๆนะคะ และก็จะทำให้นิวเคลียสในสนามแม่เหล็กหมุนเบนเปลี่ยนทิศทางไปจากแนวเดิม และเมื่อหยุดส่งคลื่นวิทยุแล้วนะคะ นิวเคลียสของไฮโดรเจนก็จะเบนกลับมาเรียงตัวในลักษณะเดิมพร้อมกับปล่อยคลื่นวิทยุออกมา โดยคลื่นวิทยุที่ไฮโดรเจนปล่อยออกมานี้นะคะ จะถูกตรวจวัดด้วยสแกนเนอร์ และสแกนเนอร์จะส่งผลไปยังระบบคอมพิวเตอร์สำหรับประมวลภาพ และสร้างภาพ3มิติของอวัยวะภายในที่ได้ตรวจวินิจฉัยนั่นเองค่ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะ นักเรียนรู้สึกประหลาดใจใช่ไหมคะ ที่คลื่นวิทยุสามารถทำให้เครื่อง MRI ถ่ายภาพอวัยวะภายในร่างกายได้อย่างไม่น่าเชื่อเลย แล้วนักเรียนคิดไหมคะว่า ภาพที่ได้จากเครื่อง MRI เป็นอย่างไร เดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยค่ะ จากภาพบนหน้าจอนะคะ ก็จะเป็นตัวอย่างภาพถ่ายด้วยเครื่อง MRI กับภาพถ่ายด้วยเครื่อง CT scan ที่แสดงให้เห็นอวัยวะภายในบริเวณเดียวกันนะคะโดยนักเรียนลองสังเกตดูสิคะว่าภาพทั้งสองเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไร ใช่แล้วค่ะ ภาพทั้งสองมีความแตกต่างกันอย่างชัดเจน โดยภาพที่ได้จากเครื่อง MRI จะแสดงรายละเอียดของอวัยวะที่เป็นเนื้อเยื่อต่างๆ และไขสันหลังได้ดีกว่าภาพที่ได้จากเครื่อง CT scan ส่วนภาพถ่ายกระดูกสันหลังที่ถ่ายด้วยเครื่อง CT scan นั้นก็จะแสดงให้เห็นรายละเอียดได้ดีกว่าเครื่อง MRI นั่นเอง หรือเราอาจจะกล่าวได้ว่า ภาพที่ถ่ายด้วย MRI จะแสดงรายละเอียดของอวัยวะเนื้อเยื่อที่มีองค์ประกอบของไฮโดรเจนได้ดีกว่า ส่วนอวัยวะที่เป็นกระดูก ภาพจากเครื่อง CT สแกนจะให้รายละเอียดได้ชัดเจนกว่า จากข้างต้นนะคะ นักเรียนก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับหลักการทำงานของเครื่อง MRI กันแล้ว และได้เห็นภาพที่ได้จากเครื่อง MRI ด้วย และในวีดิทัศน์ก่อนหน้านี้นะคะ นักเรียนก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับหลักการของเครื่อง CT สแกนมาแล้วเช่นกัน คุณครูจะมีคำถามชวนคิดนะคะ ให้นักเรียนได้ลองคิดกันดูนะคะว่า เพราะเหตุใดการถ่ายภาพด้วยเครื่องถ่ายภาพสั่นพ้องแม่เหล็กหรือที่เรียกว่า MRI นั้น จึงมีอันตรายน้อยกว่าการถ่ายภาพด้วยเครื่องถ่ายภาพเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ หรือ CT สแกน ลองคิดกันดูค่ะ
แนวคำตอบ เครื่อง MRI อันตรายน้อยกว่าเครื่อง CT สแกน เพราะเครื่อง MRI จะใช้คลื่นวิทยุซึ่งไม่ทำอันตรายต่ออวัยวะ แต่เครื่อง CT สแกนใช้รังสี X ซึ่งอาจทำอันตรายกับอวัยวะต่างๆในร่างกายได้ หากได้รับปริมาณรังสี X มากเกินไป ปัจจุบันเทคโนโลยีทางการแพทย์ก้าวหน้าอย่างรวดเร็วผลของความก้าวหน้าทางด้านเทคโนโลยีทางการแพทย์นั้นทำให้เราได้มีเครื่องมือที่ช่วยแพทย์ในการวินิจฉัยโรคได้ดียิ่งขึ้น นอกจากเครื่อง CT สแกนและก็เครื่อง MRI ที่นักเรียนได้ศึกษาในข้างต้นแล้ว ปัจจุบันนะคะก็ยังมีเครื่องมืออื่นๆที่ใช้คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าในการตรวจวินิจฉัยร่างกาย เช่น เครื่อง PET เครื่อง PET CT โดยเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า PET PET นี้นะคะมาจากคำว่าอะไร PET นะคะมาจากคำว่า Positron Emission Tomography ค่ะ ซึ่งเครื่อง PET นี้นะคะก็จะใช้คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าชนิดของรังสีแกมมาในการวินิจฉัยการเปลี่ยนแปลงเนื้อเยื่อต่างๆในระดับเซลล์ทำให้สามารถให้รายละเอียดของการเปลี่ยนแปลงเนื้อเยื่อต่างๆได้อย่างดีเลยนะคะ เช่นพวกเซลล์มะเร็ง ภาวะกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด เนื้องอกสมองเป็นต้นค่ะ แต่เครื่อง PET CT นะคะก็จะใช้เทคโนโลยีนะคะที่นำรังสีแกมมาแล้วก็รังสี X นะคะมาใช้งานร่วมกันเพื่อจะให้ภาพที่ได้จากเครื่อง PET CT นี้นะคะสามารถระบุตำแหน่งของเนื้อเยื่อที่มีความผิดปกติได้แม่นยำขึ้นนะคะกว่าที่เราใช้เครื่อง PET อย่างเดียวนะคะ ต่อไปนะคะคุณครูจะให้เรียนดูภาพที่ได้จากเครื่อง PET นะคะ ซึ่งเมื่อนักเรียนได้พิจารณาภาพแล้วนะคะ นักเรียนจะพบว่าในภาพเนี่ยจะมีจุดสีขาวลอยอยู่ แต่ในภาพนะคะเราไม่สามารถระบุตำแหน่งโรคได้ชัดเจน ส่วนภาพที่2นะคะ เป็นภาพที่ได้จากเครื่อง CT scan ค่ะ ซึ่งเมื่อนักเรียนพิจารณาในภาพแล้วนะคะ ก็จะพบว่าภาพเนี่ยสามารถแสดงรายละเอียดของอวัยวะภายในในลักษณะ3มิติ ทำให้เราเนี่ยเห็นรายละเอียดอวัยวะภายในได้ชัดเจน แต่ในภาพนี้จะไม่สามารถแสดงเนื้อเยื่อที่ผิดปกติได้ ส่วนภาพที่3นะคะ เป็นภาพที่ได้จากเครื่อง PET CT ค่ะ ซึ่งเครื่องนี้นะคะเป็นการนำเทคโนโลยีของเครื่อง PET กับเครื่อง CT สแกนมารวมกันในเครื่องเดียว เพื่อสร้างภาพที่สามารถระบุตำแหน่งรอยโรคของเซลล์ที่ผิดปกติ ได้อย่างแม่นยำมากขึ้นค่ะ โดยสีที่แตกต่างกันนะคะ บนภาพจะแสดงระดับความแตกต่างของกิจกรรมของเซลล์นั้นๆค่ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะ การพัฒนาทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีที่มีการนำคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้ามาใช้ประโยชน์นั้น นักเรียนคงจะได้เห็นว่าสามารถจะช่วยทำให้เราได้แก้ปัญหาบางสิ่งบางอย่างได้ จากข้างต้นนักเรียนก็จะเห็นแล้วนะคะว่าอุปกรณ์ต่างๆในข้างต้นมีทั้งข้อดีและข้อจำกัดที่แตกต่างกัน แล้วเวลาเราจะเลือกใช้อุปกรณ์เหล่านี้ คุณหมอเขาจะมีแนวทางในการเลือกใช้อย่างไร เดี๋ยวเราไปดูการสัมภาษณ์ของคุณหมอสมาธร ถกลวิบูลย์หรือคุณหมอเอิงกันนะคะ แต่ก่อนไปพบกับคุณหมอเอิง คุณครูจะบอกประวัติโดยย่อของคุณหมอเอิงให้นักเรียนทราบกันก่อนนะคะ คุณหมอเอิงเป็นแพทย์ด้านประสาทวิทยา ปัจจุบันกำลังศึกษาต่อเฉพาะทางอยู่ที่สหรัฐอเมริกา และเคยเป็นนักเรียนค่ายฟิสิกส์โอลิมปิกของสสวทด้วย และในวันนี้คุณหมอเอิงจะมาให้ความรู้และเล่าการทำงานของอาชีพหมอ ในการที่จะเลือกใช้อุปกรณ์ต่างๆ ที่ใช้คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าในการวินิจฉัยผู้เข้ามารับการรักษา เราไปพบกับคุณหมอเอิงกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะคุณหมอเอิง
สวัสดีครับ
วันนี้นะคะจะมาขอความรู้จากคุณหมอเอิงเกี่ยวกับลักษณะการทำงานของคุณหมอ ที่ใช้อุปกรณ์ทางการแพทย์ ที่ใช้คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเพื่อช่วยการวินิจฉัยอวัยวะภายในร่างกายของมนุษย์ และอุปกรณ์ที่นักเรียนนะคะ ได้เคยเรียนรู้มาแล้วในก่อนหน้านี้ก็คือ เครื่องฉายรังสี X เครื่อง CT สแกน และเครื่อง MRI ค่ะ ในการนี้นะคะ หากจะให้คุณหมอช่วยอธิบายหลักการที่ใช้ในการตัดสินใจเลือกใช้อุปกรณ์เหล่านี้ ในการวินิจฉัยผู้เข้ามารับ การรักษานั้น คุณหมอมีหลักการในการตัดสินใจอย่างไรบ้างคะ
ครับสำหรับการทำงานของหมอนะครับก็จะต้องเริ่มจากเราซักประวัติคนไข้นะครับเราตรวจร่างกายคนไข้แล้วทีนี้เราสงสัยว่าคนไข้จะมีรอยโรคอะไรใช่ไหมครับ
ค่ะ
ไอ้เครื่องมือแต่ละเครื่องมือเนี่ยมันก็จะมีความสามารถในการดูรอยโรคที่แตกต่างกันเวลาที่ใช้ในการ ถ่ายภาพก็จะแตกต่างกันใช่ไหมครับมันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราต้องการจะดูรอยโรคชนิดไหนต้องการข้อมูลนี้เร็วแค่ไหนนะครับรวมถึงความปลอดภัยของคนไข้ด้วยนะครับว่าคนไข้เนี่ยสามารถ
ค่ะ
รับการถ่ายภาพชนิดนี้ได้หรือไม่นะครับและสุดท้ายก็สำคัญมากเลยก็คือว่าโรงพยาบาลที่เราทำงานอยู่เนี่ยมีเครื่องมืออะไรให้เราเลือกบ้างในสถานการณ์นั้นๆครับผม
และหากจะให้คุณหมอยกตัวอย่างของการทำงานของคุณหมอในการเลือกใช้อุปกรณ์เหล่านี้ในการวินิจฉัยผู้เข้ามารับการรักษา คุณหมอมีแนวทางในการทำงานอย่างไร
ครับก็อย่างเช่นเอาแบบ พื้นฐานเลยนะครับสมมติว่าคนไข้เนี่ยประสบอุบัติเหตุมานะครับแขนเนี่ยผิดรูปชัดเจนเราสงสัยว่าคนไข้เนี่ยมีกระดูกแขนหักใช่ไหมครับ
ค่ะ
กรณีเนี้ย ตัวเอ็กซเรย์ธรรมดาเนี่ยครับก็จะสามารถเห็นรอย แตกของกระดูกได้แล้วนะครับแล้วก็ เราก็จะใช้ภาพเอ็กซเรย์เนี่ยนะครับในการที่จะ ดูว่ากระดูกเนี่ยมันหักในลักษณะไหนนะครับแล้วหลังจากคุณหมอกระดูกเนี่ยได้จัดรูปกระดูกเข้าไปแล้วเนี่ยก็สามารถเอ็กซเรย์ซ้ำได้ดูว่ากระดูกเนี่ยมันอยู่ในแนวที่มันควรจะเป็นหรือไม่นะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่1นะครับผมตัวอย่างที่2นะครับก็อย่างเช่นอันนี้คือใกล้ตัวของตัวหมอเองเลยนะครับก็คือคนไข้โรคหลอดเลือดสมองนะครับสมมุติว่าหมอสมมติตัวอย่างคนไข้แล้วกันนะครับมีคนไข้คนหนึ่งเป็นผู้ชายอายุ60ปีมาด้วยอาการแขนขวาแขนขาซีกขวาเนี่ยอ่อนแรงไปทั้งซีกนะครับหมอตรวจร่างกายแล้วเนี่ยสงสัยว่าเป็นโรคหลอดเลือดสมองแต่ว่าทีเนี้ยประวัติและตรวจร่างกายเนี่ยมันไม่สามารถแยกได้ว่าคนไข้คนนี้หลอดเลือดสมองอุดตันแล้วเกิดสมองขาดเลือดว่าเป็นโรคหลอดเลือดสมองแตกก็ทำให้เกิดเลือดออกในสมองนะครับ สมมุติว่าคนไข้คนนี้มาในเวลา2ชั่วโมงมาในเวลาที่รวดเร็วมากในช่วงเวลาประมาณนี้นะครับเราจะสามารถ ให้ยาละลายลิ่มเลือดนะครับเพื่อที่จะไปสลายลิ่มเลือดตรงที่มันอุดตันอยู่เนี่ยให้เลือดกลับไปเลี้ยงสมองได้อีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งในกรณีนี้เราก็ต้องแยกให้ได้ก่อนว่าคนไข้เป็นหลอดเลือดในสมอง อุดตันหรือหลอดเลือดในสมองที่มันแตกแล้วมีเลือดออกใช่ไหมครับเพราะถ้าเป็นหลอดเลือดในสมองแตกเราก็ไม่สามารถให้ยาตัวนี้ได้ ซึ่งในการตัดสินใจเนี่ยเราต้องการในเวลาที่มันรวดเร็วเรารอไม่ได้ใช่ไหมครับกรณีเนี้ยหมอก็จะต้องเลือกใช้ตัวที่เป็น CT สแกนนะครับเพราะตัว X-ray มันเร็วก็จริงแต่ว่ามันไม่สามารถเห็นเนื้อสมองได้ตัว CT สแกนเนี่ย มันอาจจะช้ากว่า X-ray นิดนึงแต่ว่าเราสามารถเห็นเนื้อสมองได้สามารถเห็นเลือดที่ออกได้นะครับแล้วก็ MRI เนี่ยละเอียดจริงครับแต่ว่าตัว MRI เนี่ยก็จะใช้เวลานานเกินไปอาจทำให้เราเนี่ยตัดสินใจได้ไม่อย่างทันท่วงทีในการรักษาคนไข้คนนี้นะครับ กลับมาที่คนไข้คนเดิมนะครับหมอส่ง CT สแกนไปละสมมุติว่าไม่มีเลือดออกในสมองนะครับกรณีนี้หมอก็สามารถให้ยาละลายลิ่มเลือดไปได้นะครับ แล้วก็ขึ้นมาอีกหนึ่งระดับนะครับสมัยนี้เรามีเทคโนโลยีที่เราจะสามารถเนี่ย ใส่ตัวขดลวดเข้าไปนะครับในเส้นเลือดของคนไข้แล้วก็ไปสามารถดึง ลิ่มเลือดเนี่ยออกมาจากหลอดเลือดได้ถ้าลิ่มเลือดเนี่ยมันไม่อยู่ลึกจนเกินไปใช่ไหมครับกรณีเนี้ยเราก็ต้องรู้ตำแหน่งที่มันอุดตันก่อนใช่ไหมครับซึ่งวิธีการที่เราจะรู้ตำแหน่งที่มันอุดตันเนี่ยเราก็มีวิธีนะครับเราก็จะฉีดสารทึบรังสีเข้าไปในร่างกายคนไข้ แล้วก็จะไปทำตัว CT scan อีกหนึ่งครั้งนะครับเพื่อดูว่าการอุดตันเนี่ยมันอยู่ตรงไหนของเส้นเลือด ถ้าเกิดมันอยู่ในตำแหน่งที่เราสามารถไปดึงลิ่มเลือดนั้นออกมาได้นะครับเราก็จะสามารถ ทำได้เช่นเดียวกันครับผม
อืมค่ะ
แต่ถ้าเรายกตัวอย่างไปในโรคที่เราไม่ต้องการการวินิจฉัยรวดเร็วในหลักนาทีหรือชั่วโมงนะครับเช่นสงสัยเนื้องอกในสมอง กรณีนี้การที่เราส่ง MRI เนี่ยก็จะได้ข้อมูลที่ละเอียดมากกว่าครับ
และอุปกรณ์ที่ใช้คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเหล่านี้มีข้อควรระวังในการเลือกใช้อุปกรณ์เหล่านี้อย่างไรบ้างคะ
ก่อนอื่นก็หมอต้องให้เข้าใจก่อนว่ารังสีที่เราใช้ในการวินิจฉัยเนี่ยนะครับมันไม่ได้มีความ เข้มมากเหมือนรังสีที่เราใช้ในการรักษาโรคมะเร็งนะครับเพราะฉะนั้นโดยทั่วไปแล้วถือว่า ก็ไม่ได้เป็นอันตรายอะไร ร้ายแรงนะครับต่อร่างกายของเรายกเว้นว่าเราจะแบบ ถ่ายมันบ่อยเกินไปจริงๆนะครับผมหรือว่าในเด็กที่เล็กจริงๆนะครับ ก็อย่างเช่น ในสตรีมีครรภ์เนี่ยนะครับเราก็จะพยายามหลีกเลี่ยงใน การใช้พวก การถ่ายภาพรังสีเหล่านี้ถ้าไม่จำเป็นนะครับถ้าจำเป็นเนี่ยเราก็อาจจะทำแต่ก็อาจจะใส่แบบแผ่นโลหะนะครับหรือว่าชิลนะครับป้องกันเด็กตอนขณะทำได้ก็เช่นเดียวกัน ครับผม ส่วนตัว CT สแกนนะครับปกติเนี่ยก็ค่อนข้างจะปลอดภัยนะครับแต่ถ้ามีการฉีดสารทึบรังสีด้วยนะครับคนไข้ที่มีประวัติของการแพ้อาหารทะเลรุนแรงเนี่ยก็อาจจะไม่สามารถที่จะทำ CT สแกนโดยที่ใช้สารทึบรังสีได้นะครับเพราะว่าตัวสารทึบรังสีเนี่ยมีส่วนผสมของไอโอไดน์นะครับซึ่งอาจจะทำให้เกิดอาการแพ้ได้นะครับมีประวัติการแพ้อาหารทะเลมาอย่างรุนแรงนะครับผม
อ๋อค่ะ
ส่วน MRI เนี่ยครับหลักๆก็คือว่ามันเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะครับคนไข้ที่มีโลหะในร่างกายไม่ว่าจะเป็น เครื่องที่ช่วยกระตุ้นหัวใจนะครับหรือว่าจะเป็นแบบมีโลหะดามกระดูกอยู่นะครับหรือบางคนอาจจะ มีประวัติอุบัติเหตุมีกระสุนฝังอยู่หรือมีเศษโลหะฝังอยู่พวกนี้ก็จะทำ MRI ไม่ได้ครับผม
ดังนั้นนะคะเมื่อเราไปพบคุณหมอเราก็ควรจะให้ข้อมูลนะคะและก็ประวัติอาการต่างๆและก็ประวัติว่าเราเคยทำอะไรกันมาแล้วบ้างเพื่อให้คุณหมอจะได้มีข้อมูลนะคะในการที่จะเลือกใช้อุปกรณ์เหล่านี้นะคะได้อย่างถูกต้องและก็ปลอดภัยค่ะ
ใช่ครับการที่หมอมีข้อมูลเกี่ยวกับคนไข้ยิ่งเยอะเนี่ยหมอก็จะสามารถวินิจฉัยได้อย่างแม่นยำมากขึ้นแล้วก็ ให้การรักษาได้อย่างเหมาะสมมากขึ้นครับ
และวันนี้นะคะน้องๆก็ได้เรียนรู้ข้อมูลการทำงานและข้อมูลอื่นๆที่เป็นประโยชน์จากคุณหมอเอิงเกี่ยวกับการใช้อุปกรณ์ที่ใช้คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเพื่อเป็นส่วนหนึ่งนะคะในการวินิจฉัยผู้ที่เข้ามารับการตรวจและสำหรับวันนี้นะคะก็ขอขอบคุณคุณหมอเอิงมากเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
จากการที่นักเรียนได้เรียนรู้เนื้อหาทั้งหมดในวีทัศน์ข้างต้นแล้วนะคะต่อไปคุณครูจะสรุปสาระสำคัญที่นักเรียนควรจะได้เกี่ยวกับเครื่อง MRI กันนะคะ ตามไปดูกันเลยค่ะว่าสาระสำคัญของเรื่องนี้มีอะไรกันบ้าง สาระสำคัญของเรื่องนี้มีดังนี้สาระสำคัญข้อแรกก็คือ เครื่องถ่ายภาพการสั่นพ้องแม่เหล็กหรือ MRI ทำงานโดยใช้คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าชนิดคลื่นวิทยุ
สรุปสาระสำคัญข้อที่ 2 เครื่อง MRI มีหลักการทำงานโดยสร้างสนามแม่เหล็กที่มีความเข้มสูงรอบๆอวัยวะที่ต้องการวินิจฉัย จึงทำให้นิวเคลียสของไฮโดรเจนในน้ำและก็ไขมันของเซลล์ต่างๆในอวัยวะเรียงตัวตามสนามแม่เหล็ก จากนั้นเครื่องกำเนิดคลื่นวิทยุก็จะส่งคลื่นวิทยุที่มีค่าความถี่ที่สั่นพ้องกับความถี่ของนิวเคลียสไฮโดรเจนที่เรียงตัวกันอยู่นั่นเอง ก็จะทำให้แนวการเรียงตัวของนิวเคลียสเปลี่ยนไปจากแนวเดิม และเมื่อเราหยุดส่งคลื่นวิทยุ นิวเคลียสก็จะกลับมาเรียงตัวในลักษณะเดิมพร้อมกับปล่อยคลื่นวิทยุออกมา ซึ่งตรวจวัดได้ด้วยสแกนเนอร์ที่อยู่รอบๆ จากนั้นก็จะส่งผลการตรวจวัดไปยังระบบคอมพิวเตอร์ เพื่อประมวลผลและก็สร้างภาพสามมิติของอวัยวะภายในของผู้ป่วย
เมื่อนักเรียนได้รู้แล้วนะคะว่าสาระสำคัญของเรื่องที่จะเรียนเนี่ยมีอะไรกันแล้วบ้าง ต่อไปจะให้นักเรียนลองตอบคำถามตรวจสอบความเข้าใจกันดูนะคะ ว่าเมื่อนักเรียนได้เรียนรู้เรื่องนี้แล้วนักเรียนมีความเข้าใจมากน้อยแค่ไหน
คำถามตรวจสอบความเข้าใจข้อที่ 1 ก็คือ เครื่องถ่ายภาพการสั่นพ้องแม่เหล็กหรือเครื่อง MRI นะคะ ใช้คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าชนิดใด กไก่ รังสี X ขอไข่ อินฟราเรด คอควาย คลื่นวิทยุ งองู รังสีแกมมาค่ะ แนวคำตอบนะคะ เครื่องถ่ายภาพการสั่นพ้องแม่เหล็กใช้คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าชนิดคลื่นวิทยุค่ะ ต่อไปนะคะ ไปดูคำถามตรวจสอบความเข้าใจข้อที่ 2 กันเลยค่ะ คำถามตรวจสอบความเข้าใจข้อที่ 2 นะคะ สนามแม่เหล็กจากแหล่งกำเนิดสนามแม่เหล็กของเครื่องถ่ายภาพการสั่นพ้องแม่เหล็ก จะส่งผลต่อนิวเคลียสของไฮโดรเจนในน้ำและไขมันในอวัยวะที่ต้องการวินิจฉัยอย่างไร ลองคิดกันดูนะคะ แนวคำตอบค่ะ แหล่งกำเนิดสนามแม่เหล็กนะคะ จะทำให้นิวเคลียสของไฮโดรเจนในน้ำและไขมันเกิดการเรียงตัวในแนวของสนามแม่เหล็กค่ะ ต่อไปจะเป็นคำถามตรวจสอบความเข้าใจข้อที่ 3 ค่ะ อุปกรณ์ใดในเครื่องถ่ายภาพการสั่นพ้องแม่เหล็กที่ส่งคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าด้วยความถี่ที่สั่นพ้องกับความถี่ของนิวเคลียสไฮโดรเจน ลองคิดกันดูนะคะ แนวคำตอบ อุปกรณ์ในเครื่องถ่ายภาพการสั่นพ้องแม่เหล็กที่ส่งคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าชนิดของคลื่นวิทยุนะคะ ด้วยความถี่ที่สั่นพ้องกับความถี่ของนิวเคลียสไฮโดรเจนก็คือ เครื่องกำเนิดคลื่นวิทยุนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ เราไปดูคำถามตรวจสอบความเข้าใจข้อที่ 4 กันต่อเลยค่ะ คำถามตรวจสอบความเข้าใจข้อที่ 4 นะคะ ในการทำงานของเครื่องถ่ายภาพการสั่นพ้องแม่เหล็ก เมื่อใดที่นิวเคลียสของไฮโดรเจนปล่อยคลื่นวิทยุออกมา แนวคำตอบ ในการที่นิวเคลียสไฮโดรเจนปล่อยคลื่นวิทยุออกมาก็เมื่อนิวเคลียสนั้นกลับมาเรียงตัวในลักษณะเดิมในช่วงที่เครื่องกำเนิดคลื่นวิทยุหยุดส่งคลื่นวิทยุนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเราไปดูคำถามตรวจสอบความเข้าใจข้อที่ 5 กันเลยค่ะ คำถามตรวจสอบความเข้าใจข้อที่ 5 อุปกรณ์ใดในเครื่องถ่ายภาพการสั่นพ้องแม่เหล็กที่ทำหน้าที่ตรวจวัดคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเพื่อส่งไปยังระบบคอมพิวเตอร์ในการประมวลผลและก็สร้างภาพ3มิติ ลองคิดกันดูนะคะ แนวคำตอบนะคะ อุปกรณ์ที่ทำหน้าที่ตรวจวัดคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเพื่อส่งผลไปยังระบบคอมพิวเตอร์ในการประมวลผลและก็สร้างภาพ3มิตินั้นก็คือเครื่องสแกนเนอร์นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเราไปดูคำถามตรวจสอบความเข้าใจข้อที่ 6 กันต่อเลยค่ะ คำถามตรวจสอบความเข้าใจข้อที่ 6 ข้อใดกล่าวถึงการทำงานของเครื่องถ่ายภาพการสั่นพ้องแม่เหล็กได้ถูกต้อง กไก่ แหล่งกำเนิดสนามแม่เหล็กทำให้นิวเคลียสของไฮโดรเจนเกิดการสั่นพ้อง ขอไข่ คลื่นวิทยุทำให้นิวเคลียสของไฮโดรเจนเรียงตัวตามการสั่นพ้อง คอควาย สแกนเนอร์จะตรวจวัดค่าของสนามแม่เหล็กที่เกิดจากนิวเคลียสของไฮโดรเจน งองู เครื่องกำเนิดคลื่นวิทยุจะส่งคลื่นวิทยุที่มีค่าความถี่สั่นพ้องกับความถี่ของนิวเคลียสไฮโดรเจน ลองคิดกันดูนะคะ แนวคำตอบนะคะคำตอบที่ถูกต้องที่กล่าวถึงเกี่ยวกับการทำงานของเครื่องถ่ายภาพการสั่นพ้องแม่เหล็กก็คือข้ององูนั่นเองค่ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ตอบคำถามตรวจสอบเข้าใจถูกกันหมดเลยใช่ไหมคะ แต่หากตอบไม่ถูกไม่เป็นไรค่ะ ถือว่าเราได้เรียนรู้ว่าสิ่งนั้นคือความรู้ที่ไม่ถูกต้อง แต่สุดท้ายเมื่อนักเรียนได้ทบทวนความรู้ในวีทัศน์นี้กันอีกครั้ง คุณครูเชื่อเลยค่ะว่านักเรียนทุกคนจะตอบคำถามเหล่านี้ได้ถูกต้องแน่นอนเลยค่ะ สำหรับวีทัศน์เกี่ยวกับหลักการทำงานของเครื่อง MRI มีแค่นี้ และพบกันใหม่ในวีทัศน์ถัดไป ซึ่งเป็นวีทัศน์เกี่ยวกับการสื่อสารโดยอาศัยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า โดยเนื้อหาจะมีอะไรกันบ้างนั้น นักเรียนสามารถตามไปดูในวีทัศน์ถัดไปได้เลยค่ะ